ดีค่ะพบกับแม่ปอกับน้องผักหวานนะคะ
สวัสดีค่ะ
ที่ช่องผักหวานบ้านนาค่ะ วันนี้เราจะพามาปลูกต้น
ผักหวานค่ะ
ผักหวานค่ะ
ชื่อเหมือนน้องผักหวานเลยนะคะ
ค่ะ
ผักหวานเอามาจากต้นนี้ใช่ไหมคะ ชื่อผักหวาน
ไม่อยากค่ะเอามาจากโก้ค่ะ
อะไรนะคะ
พ่อตั้งไงค่ะ
พ่อ พ่อก็ตั้งชื่อมาจากตัวนี้แหละค่ะ ต้นผักหวานนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาปลูกต้นผักหวานกัน
ไปปลูกต้นผักหวานกันเลยค่ะ
วิธีการเลือกหลุมนะคะ เราจะเลือกที่มันใกล้กับต้นไม้ใหญ่ค่ะ เพราะเพราะว่าต้นผักหวานเนี่ย เขาจะไม่ชอบแดดมากนะคะ เราก็เลยเลือกที่จะปลูกไว้ใกล้ๆกับต้นไม้ค่ะ อย่างเช่นอันนี้นะคะ จะปลูกไว้กับต้นใกล้ๆต้นมะละกอนะคะ เพราะว่าเขาจะอาศัยร่มเงาของต้นมะละกอ ปลูกก็ หลุมปลูกก็ไม่ลึกมากค่ะ ประมาณสามสิบ คูณสามสิบเซน แล้วก็ ให้ห่างจากต้นมะละกอประมาณสามสิบเซนเหมือนกัน เหมือนเดิมนะคะ รองพื้นด้วยปุ๋ยคอกค่ะ หลังจากนั้นก็ใส่ ต้นผักหวานได้เลยค่ะ ปกติแล้วนะคะ ต้นผักหวานที่เขาเพาะขายกันก็จะมีต้น ต้นพี่เลี้ยงอยู่ด้วยนะคะ อย่างเช่น ต้นนี้ค่ะ ก็จะมีต้นลำไยเป็นต้นพี่เลี้ยงนะคะ ฤดูที่เหมาะสำหรับการปลูกมากที่สุดก็จะเป็นฤดูฝนนะคะ ในช่วงเดือนเมษาเดือนพฤษภา ต้นผักหวานประมาณ สองถึงสาม ปีนะคะ เขาถึงจะให้ผลผลิตค่ะ การใส่ปุ๋ยก็ใส่ช่วงต้นฝนกับช่วงปลายฝนนะคะ โดยใช้ปุ๋ยคอก ปุ๋ยมูลสัตว์ หรือปุ๋ยหมักก็ได้นะคะ แล้วก็ช่วงระหว่างนี้ก็อาจจะใส่พวก ฮอร์โมน ฉีดพวกฮอร์โมนบ้างก็ได้นะคะ ดูนะคะว่า ปลูกเสร็จแล้วเป็นยังไงบ้างค่ะ ปลูกอยู่สิบต้น นี่นะคะ ต้นที่หนึ่งค่ะ ต้นที่สอง ต้นที่สามค่ะ ต้นที่สี่ ต้นที่ห้าค่ะ ต้นที่หกค่ะ อันนี้เดี๋ยวค่อยปลูกต้นไม้ใหญ่เพิ่มนะคะ นี่ต้นที่เจ็ด ต้นที่แปดค่ะ ต้นแรกนะคะที่น้องผักหวานปลูก เป็นต้นที่เก้าค่ะ แล้วก็ใกล้ๆกันต้นที่สิบนะคะ ระยะห่างของต้นก็ประมาณ หนึ่ง หนึ่งเมตรนะคะ หนึ่งคูณหนึ่งเมตรนะคะ บริเวณนี้นะคะจะเป็นบริเวณที่ มีความร่มรื่น เพราะว่ามันใกล้กับต้นไม้ใหญ่ ที่แม่ปอเลือกปลูกบริเวณนี้ เพราะว่า เขามีร่มเงาตลอดแล้ว ต้นผักหวานนะคะ จะไม่ชอบแดดมากก็เลยเลือกปลูกบริเวณนี้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงไปก่อนนะคะ ฝากกดติดตามช่องผักหวานบ้านนา แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ